สวัสดีค่ะทุกๆคนเกษรินนิธิกิรติวัชรีคนดีคนเดิมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะโอปอก็ขออนุญาตนะคะ เอ่ยคำว่า Welcome back to school อย่างเป็นทางการค่ะทุกคน เปิดเทอมใหม่เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ บอกเลยว่าแน่นอนโรงเรียนเราเปิดเทอมใหม่ก็ต้องมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ซึ่งคอนเทนต์ใหม่ๆนั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่เรากำลังจะพูดในวันนี้ก็คือ โอปอจะพาทุกๆคนนะคะมารีวิวระบบโรงอาหารแบบ e-canteen อย่างที่ทราบกันทุกคน สงสารพี่ตากล้องค่ะ แต่อย่างที่ทราบกันค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นระบบโรงอาหารแบบไร้เงินสดเต็มรูปแบบแล้ว ฉะนั้นนะคะที่ทุกคนเคยซ้อมเนาะใช้แบบใช้บ่งใช้บัตรเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ วันนี้โอปอก็จะพามาอัปเดตนะคะ แล้วก็พามาแนะนำสิ่งใหม่ ๆ ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเทอมใหม่นี้ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยังเอ่ย พี่ตากล้องพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมกันใน สาม สอง หนึ่ง ชวิงวาร์ปมาแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าก่อนจะไปอย่างอื่นอย่างใดเลยเนี่ย เราจะมาแนะนำนะคะวิธีการเติมเงินในบัตรทั้งหมด สาม วิธีนะและวิธีแรกค่ะก็คือที่แห่งนี้นั่นเอง จุดบริการแคชเชียร์หน้าห้องประชาสัมพันธ์พัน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 บอกเลยว่าให้บริการนะคะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงเลยนะคะ จุดบริการแห่งนี้มีคุณครูที่น่ารักของเรานะคะคอยให้บริการทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงเลย ซึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะเร็วหรือไม่เร็วเพราะว่ามีให้ถึงสองตู้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับ mission จากพี่ตากล้องให้เติมเงินในบัตรให้ เพราะฉะนั้นโอปอจะมาสาธิตวิธีการเติมเงินแบบ easy easy ให้ดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ แจ้งเจตจำนงนะคะว่าอยากจะเติมกี่บาท วันนี้โอปอมี ยี่สิบ ค่ะ อยากเติม ยี่สิบ ค่ะ แต่บัตรนะคะเปาะห้าวิทุกคนห้าวิหลับตาปุ๊บเสร็จไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้การเติมเงินเราเร็วขึ้นคือการเตรียมเงินมาให้พอดีเนาะก็พร้อมยังจุดต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า ว้ามาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ จากวิธีแรกทุกคนอย่าเพิ่งท้อและอย่ายอมแพ้ เพราะว่าชีวิตยังมีความหวังนะคะ ซึ่งความหวังครั้งใหม่ของเรานั้นก็คือ ตู้เติมเงินทั้งสองตู้นี้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของเปิดเทอมนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นอกจากจะมารีวิวตู้แล้วนั้น ต้องบอกก่อนว่าโอปอจะมาสาธิตวิธีการเติมเงินด้วยไม่ได้รับงบมาแล้วนะควันควันงบก่อน หกสิบบาทค่ะ วันนี้หกสิบบาทที่กำลังจะเข้าไปอยู่ในบัตรของโอปอ ทำยังไงมาดูกันเลยค่ะทุกคน เอาตัวไหนดี ตัวนี้ละกัน ตัวนี้ละกัน อันดับแรกนะคะ ต้องมีเงินเนาะ <laughs> ไม่มีเงินเราก็เติมไม่ได้แล้วทุกคน มีเงินนะคะ แล้วก็จิ้มเลยค่ะ ปั๊บ ตามนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าให้แตะช่อง อาร์ เอฟ ไอ ดี อ่ะ แตะช่อง อาร์ เอฟ ไอ ดี ปุ๊บ ให้มันมี cursor กระพริบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แตะบัตรของเราลงไปเลยค่ะ ป๊ะ ซึ่งเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขประจำบัตรของเรานั่นเองเนาะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค ไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้โหลด แล้วก็นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ จะเป็นชื่อเรา แล้วก็ยอดเงินคงเหลือ สิ่งที่เราทำได้ง่ายมากๆเลยก็คือสอดธนบัตรค่ะ อยากเติมเท่าไหร่ก็สอดไปเท่านั้นเลยจริงๆ ว้าย มันค่อนข้างดุนะทุกคน เอ้า ทัน นี่ ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง อ่ะ มันก็จะขึ้นนะคะ ว่าเราใส่ไปจำนวนเท่าไหร่แล้ว อ่า ไปแล้วสอง แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ไปแล้วสาม ก่อนที่เราจะกดยืนยันนะคะ ต้องรอให้จำนวนเงินตรงนี้ขึ้นเป็นจำนวนที่เราต้องการก่อนเนาะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถกดยืนยันป๊ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเติมเงินเรียบร้อย แล้วก็กลับมาสู่หน้าปกติอย่างนี้นี่เอง ง่าย บอกแล้วไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงห้าสิบวิ ไม่ถึงสี่สิบวิ ไม่ถึงสามสิบวิ เอาเป็นว่ามันใช้เวลาได้สั้นมากๆ แล้วก็ประหยัดเวลามากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบรวดเร็วทันใจไหม เพราะว่านี่จ้ะสองตู้ เลือกใช้กันได้อย่าง ที่ตามที่อยากใช้ตามความประสงค์เลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าจุดบริการตู้เติมเงินตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณระหว่างโรงหนึ่งแล้วก็โรงสอง สังเกตได้ง่ายมากๆ เพราะว่าติดกับห้องน้ำเลยนะคะ ใช่ ยังไงก็อย่าลืมมาใช้บริการน้องๆสองคนนี้เยอะๆนะคะ ไว้เจอกันจุดต่อไปค่ะทุกคน
และวิธีที่สามหรือว่าวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน D-School นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ กดเข้าไปที่แอป D-School เนอะแล้วก็เลือกเมนูศูนย์อาหารค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คยอดเงินคงเหลือได้จากเมนูล่าสุด ส่วนสำหรับการเติมเงินนะคะให้เพื่อนๆคลิกที่เมนูเติมเงินแล้วก็กรอกจำนวนเงินที่ต้องการลงไปค่ะหลังจากนั้นกดต่อไปนะคะ ก็จะมีรูป คิว อาร์ code นะคะ ให้เราได้บันทึกกัน เพื่อนๆสามารถบันทึก คิว อาร์ code นะคะ ได้ตามคลิปวิดีโอข้างต้นได้เลย หรือว่าแคปเจอร์หน้าจอก็จะสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราได้รูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารที่เพื่อนๆสะดวกค่ะ เพื่อทำการใส่รูป คิว อาร์ แล้วก็กดยืนยันค่ะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันอย่างสมบูรณ์ สำหรับความชัวร์นะคะ อยากให้แน่ใจอีกทีเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน D-School แล้วก็เลือกเมนูศูนย์อาหาร แล้วก็เลือกเมนูล่าสุดเพื่อดูยอดเงินคงเหลือได้อีกทีค่ะ
วาร์ปมาอีกหนึ่งที่แล้วนะคะ วาร์ปเก่งมาก คอนเทนต์เนี้ยวาร์ปเก่งจริง วันนี้นะคะก็จะพามา
ร้านไอศครีม
ชิม ร้านไอศครีมอะไรคะ
แสนอร่อย ร้านไอศครีมแสนอร่อย
อ่า
ตอนเช้าก็มีหมูปิ้งข้าวเหนียวด้วยนะคะ
นี
อร่อย่มาก รับประกัน
น่าไม่ใครยกนิ้วให้เลยนะหนึ่งนิ้วโป้งเลยนะ
สองสอง
อ่ะสองนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งไปอีก ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านนี้ค่ะ
อันนี้
ร้านอ่ะพี่พลอยค่ะ
อ่า มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งไอติม แล้วก็มีทั้งข้าวเหนียว ถูกไหมคะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้า
อ๋อ มีพอมื้อเช้า
หมดแล้วหมดเลย
อืม งั้นวันนี้ไหนๆก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ แล้วมันก็กำลังจะเข้าหน้าฝนด้วย ฉะนั้นนะคะ ขอสักสกู๊ปหนึ่งได้ไหมคะ เอาเอาแบบรสที่แบบเขาชอบกินกันนะคะ มีรสอะไรบ้าง
นี่หมดแล้วสิอันนี้ไมโลไมโลขายดีที่สุดค่ะไมโล
อ่าอันงั้นหนูเอาไมโลแก้วหนึ่งค่ะ
นี่คือตักเลยนะ
ตักจริงตักจริง
ไมโลแก้วหนึ่ง
พี่ตากล้องเอาอะไรคะ ไม่เอาเหรอ
จริงๆแล้วมันหมดเวลาแล้ว แต่อันนี้กรณีนี้ก็จะพิเศษ
คุณป้าไม่ต้องพูดกันเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ มันมันมันแบบอันนี้ค่ะได้โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท สิบบาท
ค่ะกดสแกนเลยค่ะกดเลขสิบ
โอเค
กดเลขสิบเลยค่ะ
อันดับแรกก็คือกดเลขสิบนะคะ
นี่ค่ะเลขสิบ
ปึ้ง
นี่กดเองค่ะ ค่ะสแกนเลย
นี่แล้วก็บัตรนะคะที่เรามีท่าไปเลย ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ ไอติมหนึ่งแก้ว
ถ้าไม่สะดวกก็สแกนด้านนี้เลยนะคะ
สุดยอดมากๆร้านนี้